ก็หมดสามสี่ล้านพุ่นแหละ
อ่าอันเมื่อนั้นเจ้าอยู่นำแม่เน่ๆห้าห้าพันเนาะ
อืม
เบิดเกลี้ยงเลย
ห้าพัน
ยังเหลืออยู่สามพันนี่
โอ้ยเบิ่ง
ยังเหลือสามพันบัด
อันนี้ก็ได้
ไปเอาอัน
อ่า
อ่า
บัดมื้อนั้นก็เกลี้ยงแล้วมื้อโตมื้อนั้นน่ะก็ยังแต่ว่ายังอยู่แล้วตัวนั้นก็ได้บัดมาเอามันนำมาไปนำหลังอีกและ
มายืมยืมเงินน้ำไผ่แน่ตอนนี้นะ
นำปลาเตียง
แม่บ่เตียง
อืม
ดินแม่บ่เตียงไทยน่ะ
สองล้าน
แม่บ่เตียงสองล้านแม่น้องไอ้นี่อีกห้าพัน
แม่น อ่า
อ่าก็ประมาณอยู่ห้าล้านห้าล้านเงินเดือนอยู่ไทยก็
ยังเหลือยังเหลือล้านหนึ่งบ่แม่
ยังเหลือ ยังเหลือล้าน
เบิดสี่ล้านสามล้านปลาย
อืมล้านห้าแสนอยู่
อืม
เบิดสามล้านปลายพี่น้องเลย
ข้อยนั้นยังยังดีเด้คำข้อยไปซื้อมักกินคือหมู่นั่น
อ่าว่ากินหยัง
กินจุกินนุกกิน
ก็ โต
แนวเย็นๆแนวนั้นยังแล้วข้อยน่ะ
อ่า โอเคโอเคเอาเอา
โอเคโอเค
มาถ้าของก็บ่ได้หยัง
หน่อย โอ้ยเงินทองก็หายากคือบ่ช่างนี่ซุมื้อนี่ก็ได้
อืม
เนาะจักสิว่าแนวใดเนี่ย
อันนี้ได้ผักก็บ่
เอาไปซื้อขนมกินเหลือเงินอยู่สามแสนห้าให้แม่ตู้ไปสองแสนเหลือแสนห้าบาทนี่ไปหาเอาลาบหน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
ไปเดี๋ยวนี้มันบ่
ไปเดี๋ยวนี้แหละเฮาก็ได้หาเวียกมาก่อนเฮาเฮาก็บ่มีหยังบ่ได้ซื้อหยังมาฝากมีแต่ว่าเอาเงินได้ไว้ให้บ่ดีไปซื้อได้กินให้อยากได้กินนะสองแสนเมื่อคืนนี้ให้ไปแล้ว
ขอบใจเด้
ขอบใจเพิ่น
โอ้ย
อลูกเอ้ยให้อยู่ดีมีแรงให้กว้างให้ขวางเด้อ
อืม
โดย
ไปทางใดก็ให้ร่ำให้รวยให้แม่ให้มัน
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีและสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุหม่องสุบอนนะพี่เนาะเปิดคลิปมาพบพ้อกันเมื่อนี้พบเจอกันกับลุงเฮิม ชาแนล เนาะพี่เนาะคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านโคกใหญ่เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเพราะว่าเมื่อคืนนี้นะพี่เนาะลุงกะมาแต่เมืองพระลานไซแวะเยี่ยมแวะยามทางแม่ตู้แม่ของวอลลี่แหละพี่น้องเนาะเราไปนอนห้องหมอร้อยเก้าหรือว่าลุงหมอทหารบ้านเฮานี่แหละอยู่สองคืนว่าซั่นว่าอ่าตอนแรกลุงก็ว่าสิตื่นยามมื้อเช้าแล้วว่าสิไปเยี่ยมทางอ่าแม่ตู้อยู่โรงแพทย์โรงหมอเพิ่นแหละเนาะพี่เนาะแต่ว่าแม่ตู้ว่าเราอยากออกมาเราก็เลยออกมาก่อนบ่ดีเลยอ่าก็เลยโทรบอกลุงว่ามาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วก็เลยอ่าก่อนสิออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เลยแวะเวียนมาเยี่ยมมายามเราก่อนเนาะพี่เนาะเมื่อคืนนี้ไปก็บ่ได้ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งอัปเดตอาการเราก็ได้พี่น้องเอ้ยก็เลยเอาเงินให้ทางอ่าบอลี่เพิ่นไปหาซื้อในอยู่ในกินมาให้แม่ตู้แล้วมักไม้มักตอกเนาะพี่เนาะเอาจังไดก็ตามแต่เนาะพี่เนาะจังไดก็ลุงก็ต้องอ่ากราบขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจหลายๆว่าสิแล่นลงไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยว่าอาจสิไปซื้อเครื่องซื้อของไปอันว่าเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่เพิ่นท่านหนึงเพิ่นเนาะเพิ่นอยู่ทาง ต่างประเทศอยู่สหรัฐอเมริกาเพิ่นให้ลุงมาเป็นสะพานบุญให้ ซื้อข้าวซื้อของไปให้น้องผู้นึงเราตาบอดบ่ซั่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวมีแต่ว่าถ้าติดตามเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องแล้วก็สิไปพุ่นแหละบ้านส่งพี่น้องเอ้ยอ่า พอดีว่ามีทางอ้ายใหญ่ใจดีท่านหนึงเพิ่นฝากเงินมา ห้าร้อยบาทว่าให้สมทบบันซื้อที่นำบ่ลีนี่เด้อบ่ซั่นว่าเอาเนาะพี่น้อง อนุโมทนาบุญนำหลายๆพี่น้องเอ้ย สิเข้าไปซื้อที่ซื้อทางนำแน่มื้อนี้ก็ได้เนาะพี่เนาะโดยไปๆพี่น้องไปไปโอบไปล้มอ่าไป อ่า อัปเดตอาการแม่ตู้ก่อนว่าเราดีขึ้นส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะเบิดเงินเท่าไหร่อ่า อ่าค่าเสียหายอ่าค่าเข้าโรงแพทย์โรงหมอเนาะพี่น้อง ไปไปพี่น้องไปโดย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เนาะ อากาศก็ร้อนอบอ้าวอ่าอยู่บ้านเฮาเมืองเฮานี่ก็ได้ อยู่ต้นซาแต่ผู้ลำให้ลำหน้านั่นแหละเนาะพี่เนาะ อ่าเพิ่น อ่าลำให้ลำหน้าจักสิเป็นแนวใดอยู่แนวใด อ่าแดดร้อนปานนี้ อ่าเนาะ ไปไปไป บ่ได้อ่า
ลูกบ้าน
พูด ทางอ่าแม่ตู้เพิ่นมาเยี่ยม
เขา
อ่า เฮ้ยเนาะเอาสบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ
ดีลูก
โดย โดยสบายดีแม่เด้อโดยโดย <laughs> เป็นยังไงอาการน่ะ
ยังเมื่อยอยู่แล้วลูกเอ้ย
ความดันได้ซะน่ะ
ความดันมัน หากก็ลงร้อยห้าสิบ
ลดลงแล้วร้อยห้าสิบ
เลย
เออ
มานี่แหละมันบ่มีเงินนี่แหละ
เบิดเท่าไหร่ล่ะค่าเสียหายเฮา
ประมาณสองล้านปลายพุ่นแหละ
สองล้านปลาย
เลย
แม่นบ่สองล้านปลายคือว่าลีคือว่า กลัวได้สองล้านปลาย
ว่าแล้ว ว่าแล้วเงินบาทนี่มันเงินนั่นกัน เงินบ่ได้นับเนาะ
ชึกหันชึกนี่สามสี่ล้านเข้าสามสี่ล้านเลย
อืมจุกไปเลยอืม
อ่า
เพลงเนาะ อืม
สี่ผ่านสี่ล้านได้ไร
นี่ก็เห็นเลย เพลง
จังหวะ
บ่มีแล้วเบิดไม้เบิดมือแล้วก็ ได้มา
หมดไปหมดมือ
อืม
เหนื่อยแหละ
มันไปมือแหละ
เบิดไม้เบิดมือแล
โดย
เอาก็ได้
้วลูก
ยับไปอีกนิดนึงมามันยับไปอีกวันนี้เจ้า แต่ว่าเมื่อยอยู่เดี๋ยวนี้นะสบายดีพี่น้อง
เหนื่อยอยู่
สวัสดีเด้อ
โดย
อืม
ขี่รถยังมาเมื่อเช้าน่ะ
รถนิโก้หลาน
รถรถโก้ว่าแสน
อ๋อรถดีแม็กบ่แซน
อืม
เอ
ว่าโอ้
อ เพิ่นไปรับเอา
บ่
เจ้าโทรบอกเพิ่นบ่
โทรบอก
เออเพิ่น
อันนี้เนี่ยเป็นป้าของบ่แซนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
เพิ่นบอกบ่เข้าแล้วข้อยก็
โทรบอกหลานให้ไปรับเอา
ได้ก็ได้แล้วว่าเออ
อ่าซอยกันนั่นแหละ
ต้องเมื่อ ต้องเมื่อน่ะรักษาเอาเองนี่แหละมันสิ จบสีงามนี่แหละมันสิเบาตนเบาโตอ่ะ
นางท้องในชูนก็บ่ได้ลูกเอ้ย
อิหยังนี่
เป็นยังไงน่ะ
เอ้าขนาดมาบีบมาพี่มาบีบ
ว้าเป็นหยังนี่ เฮ็ดไปจักนี่
บ่แม่น
บอกว่าเฮ็ดนะโอ้ ว่ารักษาเขายัง
<laughs> อันว่าเขาเจ้าบีบ
บีบเจ็บบ่แม่นี้เจ็บบ่แม่นี้บีบบีบลงไปแห้งลูก
บ่บางเทื่อเนี่ยเขาเจ้าเช็คเบิ่งมาร่างกายเฮาน่ะบางเทื่อยันว่าเฮาเป็น
เออ เออ
อา
เจ็บ่บางนั้นเจ็บบางนี้
ตับว่าไตว่ะ
อ่าหยังเขาเอิ้นว่ามะเร็งลำไส้หยังซี้นะเขาต้องกดลงไปกดลงไป อ่านี่มัน เขาเจ้าก็ว่ามันหยังนะยึงท้องบ่
เยืองท้องก็กินข้าวจี้
ยิงท้องว่านี่ลูกมากินในแม่กินในพอมีแห้ง
ยังให้กินข้าวจี้เพราะว่ามี
แม่ก็จะยำขอปี
เครื่อง
กินทองเทื่อสิบ่จีดอก
โลก้อนหนึ่งพอแล้ว
ก้อนหนึ่งคนเดะ
ยึงบาดทีนี่
ยึงแล้วก็เจ็บแน่นเขาเลย
เยือง หน้า โฉกหน้า
มัก มักอันว่ามักมังแก้วมังกรนี่หยังซี่ซื้อมาให้เราอยู่บ่
ชื่ออยู่หากเพิ่นว่า
ลูกแม่เขาย่านพิษ
ย่าน
บ่พิษดอกกินโลดกินโลดบ่ต้องย้านพิษดอกแก้วมังกรมันบ่มีมีหยังดอก
บัดมาเฮือนแหละเพิ่นว่า ไปขากบ ขัวสิพักอีตู้ให้แม่นะกว่าเพิ่นว่า พูนแนะ อันแนวสิสิกลับไปโรงหมออีนั่นว่ะ
ลูกกบน้อยยันว่าใช่เนาะ
อ้าวกบก็เจ้าขัวใส่ผักอีตู้นี่มันพิษกระเพาะแท้
ค่ะ
โดยแม่นแม่นแม่น
ๆกินแล้วมันก็นูนขึ้นพร้อมบาดเอาได้
แม่นไผตู้นี่กินบ่ได้ไผตู้หนึ่งหน่อไม้ไผตู้พวกผักนี่มันมันมันมีแก๊สหลายนะ
เออ
เอาผักบุ้งใครแน่นอนลูก
แม่นเอานั่งลงลูกละนั่งลง
อันนี้ก็เบิ่นหาผู้เจ้า
อ่า นอน
ไปไหมไปนอนลงไหม
อืม
ไปไปไปที่มาที่นี่
เบิ่งเบิ่งนอนนอน
ไปยาดอกยาได้เลย
นอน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 
เออ
โอ้
มีแต่ว่า
ย
ผักบุ้งกับผักอันหยังอยู่เฮือนเฮาหั่น
อืม
ผักอันน่ะ
ครับ
เอามาคันว่าเจ้าก็มาลวกลวกเอาลวกเอ่อ
มาแล้วกินนี่นะกำหนึ่ง มาว่า
อืม
ไปเอาผักว่าสิมากินกับป่นปลา มาแล้ว ขุด ว่าสิทันได้ตำแกะปิดอันนั้นสิออกมากเรือมากนี่
เออ <laughs>
บ่จักความสิว่าเอาซื่อๆ
นั่นได้เห็นอย่างเลย
บ่ทันเฮ็ดหยังเลย
เมื่อคืนนี้เขาขึ้นไปอยู่จำได้อยู่ว่าเขาขึ้นไปเมื่อคืน
โน้ยมีเสียงปากไปแล้วเห็นหุ่ง
อ่า ก็เลยเอาเงินมาเอามาซื้อหมากไม้เมื่อให้เป็นตู้ในเด้อว่ะเอาเงินให้เพิ่นสองแสนพี่น้องเมื่อคืน
หูตาน่ะบ่เห็นหง
อืมพอเห็นหุ่ง
แต่ก็ค่ำมาแล้วมัวตามัวหยัง
อะไรมัว
อยากให้หมู่ไปอยากปิดไผปิดไผแบบ
คิดจังไดหมู่อยู่กันหลายคน
เออหมู่หมู่อยู่นำกันหลายแบบ หึ่นอยู่เนาะมันก็
บ่เขาก็ให้ปิดอยู่สองดอก
เฮา ปิดช่องดอก
อืม
คนไข้กับหลายแน่พี่น้องเอ้ยว่าง่ายๆซะ
เนาะคนไข้หลาย
หลายเต็มหมดเตียงมาอีก
มีแต่ผู้เฒ่าเนาะ
อืม
ผู้เฒ่าโอ้
แต่ยังคล้ายๆขึ้นนะแต่ว่าเลือดได้ซะเลือดนะเพิ่นว่าเป็นได้เลือดอ่ะ
เก้าเปอร์เซ็นต์
สามเปอร์เซ็นต์
ใช้บ่ได้แล้ววะ
เอ้า สาม สามเปอร์เซ็นต์ใส่บ่ได้สามเปอร์เซ็นต์มันยังหลายอยู่มันบ่ได้บ่ได้บ่ได้ตก
โอ้
ใช้บ่ได้อีแม่เอ้ย
คันมันตกแห้งๆนี่ประมาณสิบเจ็ด สิบแปด
เขาคันใช้
สิบเก้าลงมานะว่าง่ายสิ
สองเปอร์เซ็นต์
คันใช้ได้นั่นเพิ่นใช้
อัน
บ่บ่
มันอยู่
สิบสองเปอร์เซ็นต์นี่ก็
บ่มีบ่ได้เด้บ่ได้บ่ฮอดพุ่นนะตายได้คนฮอด สิบสองเปอร์เซ็นต์
เอื้อนบ่
แน่นคนเฮานี่ต่ำสุดนี่คือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ข่อยมีแต่สามเปอร์เซ็นต์หนึ่งเดือนข่อยนี่
เออที่เหลือไปฝากไว้น้ำยุงบ่
อยู่ยุงอยู่ยุงยังคำมาแล้วมันเอามาเข้าให้
<laughs>
เข้าให้แล้วยุงเพิ่นข่อยหลายคืออย่างเพิกๆอยู่นี่
เออ เออค่าใช้จ่ายนะเบิดเท่าไหร่บ่
โอ้ก็ สามบัดสามสี่ล้านพุ่นแหละ
อ่าอันเมื่อนั้นเจ้าอยู่นำแม่เน่อันห้าห้าพันเนาะ
อืม
ห้าพัน
เบิดเกลี้ยงเลย
ยังเหลืออยู่สามพันนี่
โอ้ยเบิ่ง
ยังเหลือสามพันเลย
อันนี้ก็ได้
ไปเอาอัน
อ่า
อ่า
บับ มื้อนั้นก็ เกลี้ยงแล้วมื้อโตมื้อนั้นก็ยังแต่ว่ายังอยู่แล้วตัวนั้นก็ได้บัดมาเอา มันนำมาไปนำหลังอีก
มายืมยืมเงินนำไผแน่ตอนนี้น่ะ
นำปลาเตียง
แม่บ่เตียง
อืม
ดินแม่บ่เตียงเท่าไหร่น่ะ
สองล้าน
แม่บ่เตียงสองล้านแม่น้องไอ้นี่อีก
แม่น
ห้าพัน
อ่า
อ่าก็ประมาณอยู่ห้าล้านห้าล้านเงินเหลืออยู่เท่าไหร่ก็
ยังเหลือ ยังเหลือล้านหนึ่งบ่แม่
ยังเหลือ ยังเหลือล้าน
เบิดสี่ล้านสามล้านปลาย
อืมล้านห้าแสนอยู่
อืม
เบิดสามล้านปลายพี่น้องเอ้ย
ข่อยนั้น ยังยังดีเด้ คำข่อยไปซื้อมักกินคือหมู่นั่น
เออว่ากินหยัง
กินจุกินนุบกิน
ก็ โต
แนวเย็นๆแนวนั้นยังแล้วข่อยน่ะ
เออ
ตอนเช้ามาน่ะข่อยจ้ำแจ่วกับข้าวเย็น
จำแก้ว
เทื่อละปั้น ข่อยแล้วรถมื้อนั้นน่ะ
ตอนนั้นเป็นพันเป็นพันมากมั้ง
เอ้า มันสิบพันสามพันหนึ่งก็บ่ซื้อข้าวฮ้อนกินแท้
มันว่า
อืม
มันจักกี่ได้เลย
กินข้าวเย็น
มันบ่พออยู่พอบ่พอสิกินตัวหมู่กินแซ่บเฮาก็ ของในผู้เดียวเฮาเนาะ
บัดวันเช้านั้นได้บาทมา
หัวมันแง้มอยู่ แล้วเราไปโอนเข้าให้ว่านี่นะ
อ้ายสิไปอุ่นให้เหรอ
โดย
ว่าจะไปซื้อ
เออ
แนวมานั่งกิน บัดจักนี่ได้
มันบ่คิดยาก
เป็นแม่
เขามาเจ้าขายหันขายนี่ชื่ออ้ายชื่อในอ้าย
น่ะ
บอกคำต้มอึ่งสิซื้อถึง แล้วก็แม่งไปแล้วก็ได้
เฮาก็เว้า
ต้มอึ่งเหรอ
อยากหยอกหมู่นำห้องน่ะหัวเฮาแซว
อืม
เขาอยู่นำเจ้าแล้วเขาว่า
ต้มอึ่งเหรอ
เออ อ่า
ต้มน้ำบักนั่นนี่แหละ
อ่า
อ่าฮะ
แล้วแล้วเจ้าเมื่อนี่ก็ บ่ให้ม่วนแล้วเขาว่า ต้มเอิงว่าข้อยอยากกินต้มเอิงกับชั่วเขียน้อยมีบ่วะ
อืม
อ่า
ก็แม่งไปเราโทเราก็
เอาเนาะ ขายข้าวกำข้าวกิมไปจ้ะมาเจ้าขายคนเจ็บ
เออเนี่ยมันพิษเนาะ
คำกินไร่นี่โอ้ยคำกินไร่ข้อยซื้อให้แม่นี่
โดยโดย
นี่แหละก็แนว
กินบ่ได้
ข่อยป้าข่อยบ่อดข่อยอดกินอดอยากก็ดีนะ
กินรสจากอะไรกินได้
แต่ว่าแต่ว่าความดันน่ะเพิ่นให้ยาความดันมาอยู่บ่
ให้อยู่
กินให้มันตรงเวลาและความดันน่ะให้มันลงให้มันลดลงแน่นะ
ข่อยจนว่าว่า โอ้ยว่าเอาไปมานี่ความดันผู้อยู่นี่ก็สิได้ขึ้นอีกแล้วจักหน่อยนะ
ให้อยู่อยากความดัน นี่เนาะ
เอออันนี้ตัวเฮาน่ะ
ไปก็ไปผู้เดียวเด้พี่น้องเอ้ย
ผู้เดียว
ไปก็ไปคนเดียว
อ่า
เออเอื้อย
ลูก
แม่นี่แหละ
ลูกกับอันว่าลูกชายกับลูกสาวสองคนแบบบ่ได้ไปใกล้เลย
ยากไอ้นั้นเอิ้นน่ะเอ่อนั่นก็ยากช้ายากแหละลำไห้ลำนา
ยาก เอายาก ยากก็ แล้ว ชุดแล้วแต่ลูก
ยามลำไห้
ลูก
โดย
ลำนา
จะไปก็ไปก็บ่ว่าลูกหยัง มันลำให้ลำนา
โดย
อืม
เนาะอีตุ
เฮาก็ว่าก็บ่ติไปได้ดอกเนาะ
อืม
มันยาม
ไปนอนจะคืนก่อนไปตู้
สามคืน
สามหรือสอง
สาม
สามบ่
อืมสามคืนนี่แหละ
สามคืน
สามเมื่อคืนนี่บ่
แม่น
อืม อ่า
จังว่ามาที่ใดก็แม่นเจ้ามาคลำความอยู่ความกินข้าวน้ำจ้ำปลาก็ให้เจ้ากินน้ำว่ะ
มีแต่เจ้านะเอ่อต้มเขาต้มข้าวเจ้า
ต้มแล้วกิน
เอาข้าวเจ้าไป
คอยหาสิทอกกินหม้อนึงกินนี่
อ่า
อืม
ต้ม
ต้มบ่ต้องลายนะต้มเทื่อละกำนี่นะ
ต้มว่าใช้เอ็ดสีนัวเนี่ยเค็มบ่ใช่นัวเพิ่นก็ว่า
บ่ได้นัวหลาบ่ได้แล้วมันหวาน
อืม
เจ้าต้องใส่เอาน้ำปลาซะมาใส่ซื้อน้ำปลามาใส่
น้ำนั่นกินได้บ่น้ำสดนะน้ำยัง
ได้น้ำซอสน่ะได้ได้อ่าใส่น้ำซอสหน่อยหนึง
ได้ครับ
น้ำสด
โดย
มึงแล้วตีนมือน่ะยาเพิ่นเข้านี่หลายตัวนี้เฮ้ย
อืม
อันนี้แล้วทุกคนจะเงินนั่นหนึ่งมาเจ้าก็แพทย์หมอเพิ่นบอกอยู่เด้ท่านหมอผู้ผู้ใหญ่น่ะเพิ่นว่าเจ้าก็คำว่าเจ้าต่างคือแน่นั่นก็บ่แพ้เมื่ออยู่เฮือนชานเฮามันสะดวกแน่แล้วว่ะ
โดย
หนึ่งมาก็พี่เพาะอาบน้ำอาบท่าเนาะฮ้อนดน
แม่น
อืม
เจ้าจะขี่อยากเหี่ยวก็สำบายบ่ขออนุญาตนำ
แม่น
ตดอยากขี่ก็อันนี้เจ้าอยากเบ่งอยากต้นแห้งก็มันก็เฮาก็เกรงใจหมู่
หมอแล้วคนผู้มักสดนี่อดดีเลย
เอาไปเอามานี่จะอยู่ผู้อยู่นี่ก็อยากไปเหี่ยวจะไปขี่ก็ทั้งยาก
เรื่องนี้ดิอดสด
ห้องหมอโหเที่ยวมาขี่อยู่พี่ได้เฮา
อ่าฮะ
โอ้ยหินออกแล้ว
โย
อ่าฮะ
บอกขออนุญาตนะแต่อยู่ห้องหมอน่ะเฮามาขี่อยู่บ้านพี่ได้
พอดีนิดนอกแล้วไอ้ตัว เออ
อืม
บ่ได้เฮาน่ะไปนั่งที่ท้ายห้องหมอห้องหมอน่ะ
มันเป็นยังไง
จักเป็นที่ใดล่ะ
มัน
ญาติญาติที่นี่ที่นี่ฉินเช่นเอวโลด
อืม
เออ
ยืนโลด
<laughs>
อยู่สวรรค์เพื่อนนี่นะ
เปื้อนแล้วไอ้ตัวเปื้อนแฮง
เพื่อนนะ
เปื้อนเปื้อน
คนแข่งหักแข่งขาดกันอยู่ไปฮะ
โดย
อยู่พี่แหละอันนี้นะ
บ่ปิแล้ว
เฮ็ดได้
อ้ายเนาะอ่ามื้อคืนนี่ก็มาก็มาดึกฮอดดึกพี่น้องเอ้ยสิบโมงปลายหรือว่าสี่ทุ่มกว่าแหละมาก็เลย
เสือเสือแพ้ถ้าได้จบไปถ้าได้จบซ้ำนี่
อ่ากับอีกอย่างคน คน คนก็ไข้
คนนั้นว่าสิจบไปจบเสือ
หลายคนไข้หลายลุงก็บ่ได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งมีแต่เอาเงินให้บ่ลีแล้วก็อ่ามาเลยมื้อมื้อคืนนี่ก็ได้เพราะว่าขับรถมาแต่พลานไกลแฮงบัดขี่รถจักรไปว่าทีนี้รถอ่ามานำกันมีลุงหนวดแล้วก็ลุงเพิ่มแล้วก็มีทั้งอ่าบ่าวยาวบ่าวตูนบ่าวไล่พี่น้องเอ้ยห้าคนหกคนไปนำกันเมื่อคืนนี่เนาะ
ชักแล้ว มันบ่มีหมู่พี่น้องทั้งอันว่าบ้านเฮานี่เพิ่นคนทางอันว่าอาจจะพรเพิ่นมาเอาเมียอยู่บ้านโคกนั่นแหล้วพอได้ปากได้เว้านำกัน
เออ
ลูกเคยตันดัง
พอเพิ่น เออผัวสว่างเพิ่นนั่น
ตัดใจเห็นไหม อืม
พัวไปก็
ผัวสว่างลูกหลานอันนั้นลูกดามเฒ่าทรายนะ
เคยวาง ลูกเคยถอหอมนะ
อ๋อ
เออหอมนะ
อืม
โดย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 
พอได้เล่าแล้วมาดิเราก็เป็นทหาร
เราอยู่บ้านใดเหรออยู่บ้านโคก
อยู่พลานนี่แหละ
นั่นแหละ
อืมอืม
เอ้ยแล้วน่ะน้องไผ่เราน่ะมันนี่แต่เมียบ้านโคกอ่ะมันไผ่เอ้าเอาไผ่กันเอาชาววางวางเฉลี่ยตัวไปจักน้องอีตายเออชาววางเงินผู้เฒ่าใช้มันว่า กันแน่
อื
เมื่อยจำมันอยู่ได้นอนจำได้เฮาก็ได้
ม
บ้านนี้เราเมื่อดำหน้านาหัวไหล เมื่อดำหน้าผัดเมียผัดทองใหญ่แน่ เมียถือผ้าทองใหญ่เลยเมื่อ เมื่อนี่เราไปอีกทำแม่เรา
บ่เป็นตาบ่ได้แล้วแบบนี้วะ นี่แหละก็
อ่าอ่า น้ำก็น้ำก็ต้มกินน้ำก็ได้
นี่แหละก็
อืม
คำ
อ่า
น้ำตาขน้อง
แม่ดีเช้านี่บ่ได้แล้วสิหา ปรึกษานำเจ้าอยู่ยังสิได้ปรึกษานำเจ้าอีกรอบนึง
เรื่องหยัง <laughs> บอกมาแจ้งๆก็ได้ <laughs> ปรึกษาเรื่องหยัง
ก็ เออเว้าก็แจ้งๆโลดแหละก็คืออัน
เออ
แม่ดีเช้าแล้วก็ปรึกษาไปว่า จะให้เจ้า นี่แหละมัน พ่อนั่นก็ หาแม่มาได้มาพอได้ลูกได้เต้านี่มาเบิ่งพอได้เบิ่งได้แยง ยากเลยแหละข้อยคิดเบิ่งแล้วสิ้นก็แม่นส่งเสื้อมายังก็อยู่นำเจ้า ผ้าแพรนี่
ชายเนาะเฮ้ย
พอดี
นี่
แพทย์หมอเพิ่นจนว่าว้าว
ใช่เหรอ
อ้าวก็เอื้อยก็ย่างลำไห้ลำหน้าเอื้อยก็ขี้พยาธิคือว่าแหละ
โดย
ข้อง่ายๆก็ได้
ปรึกษาอยากได้เมียโอ้ขมังคือกันแล้วเนาะไปหาใช้ให้
อ่า ก็ว่าบ่เผื่อแม่นเนาะอ่า คิดเบิ่งป้าน้ำใจนี่ว่า เอาไปก็สิแล้วเขาว่ายังบ่กุ้มบ่กลางเลยแหละมันตู้เอ้ย เฮาน่ะ
แม่นเนาะผู้ชาย
บัดคิดไปคิดมาบัด
บ่คือมันยิงปานใดได้
อ่า บัดตัวเองนี่
เนาะว่าจะบอกขอโทษนำเนาะมีตู้เนาะแม่มันเป็นแม่หญิงเขาว่าแม่นอยู่ลูกกับลูกเป็นผู้ชายเนาะคุณว่าขอโทษน้ำขี้เหี่ยวเช็ดขี้เช็ดเหี่ยวเนี่ยมันผู้ชายนี่มัน
อืม
ลูกโจรกับมันยิ่ง
อยากเก่งอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
ก็
แหละ
นี่แหละก็ก็บัดมันกำลังคุ้มค่ามันก็ แม่นแล้วเฮ้ยอยู่นำเฮาเบิด
เอามันก็อยู่นำเฮาเบิดนั่นแหล้ว
เออ
เห็นได้ซั่น
นี่แหละนี่แหละก็ได้
พระเจ้าโทรมาหั่น
ข้อยก็
อืม
อืม
ว่าแล้วจริง
แต่ว่าแต่ว่าคล้ายๆขึ้นอยู่บ่เมื่อยนั่นคล้ายๆขึ้นอยู่บ่
เขาย่างไปแล้วเมื่อยอยู่หลู
เอาก็บ่ย่างแล้วก็ย่าง
โอ้ย่างยังเมื่อได้เจ้าบ่ได้มีข้าวนำท้องใส่
เมื่อย เมื่อยแล้วยังลงเก่ง
อ่า
อะไรบ่
อยู่เลย
ข้าวน่ะพยายามกินอ่า
เพราะว่ายังจักไทยนี่เพราะว่าเบาเอ็นกระด้นขึ้นมาหาหัวคือ
อ่า
แต่มือแต่ก่อนนั้น
ความดันลงแล้ว
ความดันจะมันขึ้นสูงตอนนั้นน่ะ
เพื่อนเพื่อนถ่ายคลิปอยู่
เดี๋ยวนี้นั่นแต่ว่าย่างไปนั่น
เพื่อนมาถ่ายคลิปอยู่นี่นั่งกับเพื่อนนี่สัมภาษณ์นั่นนั่นอยู่
อยากล้มได้ มันดังอยู่เลย
เออเห็นแล้วเออมานั่งนี่แหละสัมภาษณ์นั่นอยู่ เออเพื่อนนี่แหละ
ใช่บ่แสนบ่
เอา
เออเออ
เอาโทรมา ก็สิมันสิได้อันว่าสิลงสูบรถน้ำให้ ให้ลาวก่อนบัดนี้ฮะ
เขาไปแช่เนาะ
โทรไป
สูบน้ำให้แม่แล้วบ่ได้จะเป็น ให้บ่บ่กินข้าวแซ่บให้น้ำให้ลาวว่า
ๆอืม
ว่ามันนี้ตอนแลงก็ได้แน่นอนเนาะ
เออตอนไหนก็ได้ดอกบ่ยากดอกอันนั้นน่ะเออ
ตอนแลงพุ่นแหล้ว
มันบ่ได้เกี่ยวหยังดอก
เช้านะพุ่นแหละ
มีแต่ว่ากินข้าวน่ะกีฬากินข้าวนั่นคือ พยายามกินหลายแน่ข้าวน่ะ
ว่าจะกินอยู่แน่มันคือจะกินก็บ่
เออ
บ่ข้าวต้มข้าวหยังหั้นแหละกินข้าวต้ม
แช่แช่
เออ
เอามันม่อนคอมันน่ะ
ก็ค่อยกินไปหั้นแหล้วเฮาว่าเนาะ อืมมันบ่มีน้ำน้ำหนังน้ำลำไส้เจ้ากินไปแหละนี่แบบนี้ก็แช่กินน้ำไปเนาะเฮ้ยให้มันมีวิตามินเนาะ
แม่น
เพราะมันชื่นปากชื่นคอไป
อย่ามีแห้งไว้เดียว
ฮะ
อย่ามีแห้ง
เออ
มีแห้งไว้
มีแต่แม่ตู้อันนี้แหละแม่ตู้เมียพ่อเฒ่าตู้แสนนี่แหล้วกับลุงเฮิมเออ
โอเคโอเคเอาเอา
โอเคโอเค
ถ้าถ้าบอกกันบ่ได้หยัง
หน่อย โอ้ยเงินทองก็หายากคือบ่ช่างนี่ซุมื้อนี่ก็ได้
อืม
เนาะจักสิว่าแนวใดเนาะ
อืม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 
เอาไปซื้อขนมกินเหลือเงินอยู่ สามแสนห้าให้แม่ตู้ไปสองแสนเหลือแสนห้าบาทนี่ไปหาเอาลาบหน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
ไปเดี๋ยวนี้แล้วบ่
ไปเดี๋ยวนี้แหละเฮาก็ได้
อืม
ไปหาเวียกมาก่อนเฮาเฮาก็บ่มีหยังบ่ได้ซื้อหยังมาฝากมีแต่ว่าเอาเงินได้ไว้ให้บ่ดีไปซื้อให้กินให้อยากให้กินนะ สองแสนเมื่อคืนนี้ให้ไปแล้ว
ขอบขอบใจเด้
ขอบใจเพิ่น
โอ้ย
อลูกเอ้ยให้อยู่ดีมีแห้งให้กว้างให้ขวางเด้อ
อืม
โดย
ไปทางใดก็ให้ร่ำให้รวยให้แม่ให้มาน่ะสู้
โดยฮ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า
ให้มาสิแช่มา
ค่าใช้จ่ายก็หลายนั่นแหละยันว่าค่าใช้จ่ายมันหลาย
แห้ง
ค่าใช้จ่ายมันไปหาแพทย์หาหมอก็เบิด สามสี่ ล้านเฉพาะคนบ่มีเงินนี่ก็ลำบากได้พี่น้องเอ้ยเนาะจักสิหาไสจับ
ลำบากแล้วผู้บ้านผู้เมืองก็เฮ็ดได้
เฮาบ่ได้เป็นแม่ค้าชาวขายแล้วมันสิหามาแต่ไสเงินทองก็ได้มันบ่แม่นเรื่องง่ายปานใด
เออ
เออแต่ว่าเพิ่นว่าขายก็ขายกบขายเขียดขายหน่อไม้หน่อตอกว่าซั่นมันสิพอได้หยังพอได้แต่ซื้ออันว่าแนวอยู่แนวกินเรื่องบ้านการเมืองซื่อๆนะเอาเอามีแต่ว่าตามนั่นแหละ
อืม ได้อยู่คำขายแนวเป็นตาได้
อืม
เพื่ออันนั้นก็เบิด
อืม
จักจูจักจอดถ้าบ่มีพยาธิพายุเกิดขึ้นปานใดนี่ก็พออยู่นี่สามมื้อดีสี่มื้อไข้
ป่วย
จังไดความดันลงแล้วขึ้นลงแล้วขึ้นโธ่ถ้ามันขึ้นแบบความดันนี่นะโอ้ยบ่มีหวังเฮียนเงิน
เอาเอาได้ดีอะไรก็เมื่อยใช่ไหมเขาบอกเขามันลงมือลง
อะไรก็บ่ดีแล้วว่ะ
แม่นแม่นลงหลายก็บ่ดีลงหลาย
อะไรก็บ่ดีเลย
ถ้า
ก็เมื่อย
พ่อใหญ่บ้านบักนาวนั่นเราเรา
ตาย ความดันต่ำ
เราบอกเมียเราบ่ได้กินหยังก็ขมปากนี่แล้วว่ะขมจักมันยังมันยังบ่ได้ถือกับขมเป็นจังไดแล้วว่ะคือมามามาขมแท้ปากน่ะบ่แล้วว่ะผัวเราเราจะก็เมื่อยบ่ได้แล้วว่ะผู้เจ้าเมื่อยอย่างง่ายแฮงแล้วว่ะเงินขายเผือกขายมันก็บ่ยังแล้วว่ะไปซื้อน้ำตาลให้จักโลนึงมาห่อยมันน่ะมันหยาดลงแล้วว่ะมันขมแล้วก็แล้วว่ะตัวคงบ่เรียแท้แล้วว่ะ
เออ
พยานหลายๆเขาก็ชัง
นะ เดี๋ยวเอาเอาโอเคมีแต่ว่าตามนั่นแหละเนาะอ่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนเฮาก็ได้
โอ้ มันก็มันก็บ่ซังมันก็บ่ซังแหละ
สั่งบ่ได้เด้เนาะ
จ้างว่า
เรื่องสิเป็นไอ้นี่
บ่พอกินแม่บ่พอกินให้มันนั่นก่อน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
บ่ให้มันทันได้ละลายมันยังซีดๆอยู่เนาะโอ้ โอ้
เออ
ลงไปบัดสิรีดน้ำท้องมันบึ้นๆฮ้อนท้องมันสิเวทนี่แหละ
<laughs> จะไปค้นมันจะไปค้นมันว่าได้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 เออ
อ่ามันจะ อืม ถ้ามันนอนชะงัดพุ่นนี่
ได้ได้ เออเอาโอเคสมัยตู้เว้ยเอาเขาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเขาก่อนเด้อเอาสบายดีเด้อแม่ตู้เด้
ใจเย็นๆสบายดีเด้
อ โดยโดยเอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อโดยโอ้ยเนาะเจ็บเป็นเอ็นอุ่นนี่ก็ได้
ออยู่ดีมีแฮง
นั่งด้วยเลย
<laughs>